stream แล้ว stream แล้วใช่ไหม
ไหนไหนไหน
คอยแอร์มาก็ได้มันใช้ skill ไม่โดน
ใช่ stream เรียบร้อย
ใช่ใช่ ตี
เดี๋ยว
ชื่อว่า
ถ้า stream
11วายคือไก่บอยครับน้อง
อย่าเพิ่งตี จะตี
บอยเขาจะล้านน้องทุกๆวินาทีที่น้องนี่
ฮะ
บอดน้องใกล้ตาย
พี่บอยครับพูดกับน้องดีๆสิ
โอ้ยเช่นแม่งโคตรขี้แอคเลยว่ะ ไม่ได้เลยอย่างนี้ต้องแอคกลับ
เดี๋ยวไอหมาเคี้ยนี่น่ะไม่ใช่ไอหมานะโอเคไม่ใช่
อย่า บอกว่าอย่าตี
ไอ้เช่นนี่โคตรขี้แอคอะ ขี้แอคเหรอ
C04 อะไรวะเนี่ย
ซ่าเอาสั่นมาแอคมันดิ
เอาตี
ใครแอค
ไอ้เชี่ยอาตอมเนี่ย
อะตอมิกคิดตึง
มันแอคอะไรวะมันแอคอะไร
มันแอคสั่น
ก็อยากจะแอคสันแอคมังกรแต่ไม่กล้าเปลี่ยนเพราะยังไม่ได้ซื้อมือถาวรเดี๋ยวหาไม่ได้
ทำไมกูเคยเล่น มันกูไม่เคยเล่นหรอกเลย
แอคยศแทนได้ไหมเอ้ยแอคแบบฉายาแทนได้ไหม
แอคแรงกิ้งดีมอนกับไอ10 ล้านอ่ะ
ก็บอกว่า ก็ตึงเกินนะ ก็ออกมาเต้นหน้าคาเฟ่นะไม่เกรงกลัวอะไรเลยอะ ไอ้เชนนั้นแม่งวิ่งมาเปิด
ไอ้เหี้ยนี่ถือปืนมายิงกูตั้งแต่ใน safe เลยไอ้เหี้ยนี่โปรวาร์ปไปเนี่ย เหี้ยวาร์ปยิงกูไหนไอ้เหี้ยดำ
มาตี
แล้วพักเปิดมาไอ้บอยแม่ง warp เข้ามา แล้วแม่งก็บอกพีพี แล้วแม่งก็
โอเคครับ
warp ยิง แล้วเราก็ report ไอ้บอย
แต่งดีโอเนี่ย คิดว่า แต่งดีโอแล้วมึงเก่ง เหรอเดี๋ยวมึงเจอกู
เอ้า มึงเซิงแล้วอ้าวคุณนึกว่ากูจะโดนเซิง
ทำไมตอนนี้มันโดน damage วะมาดูดิ
ไว้เอางับหน้า
นี่อยู่นี่
ค่า stat ใหญ่เท่ากำปั้นกูเลย
อะไรอะแคนอยู่ดูดู
ออมเขากินไปแล้วแต่เขา
ไอ้ที่นี่คนส้นตีนไอ้สัตว์
กินแค่มื้อเดียว
ส้นปิงจังวะ
อ้าว
บอกว่าอย่าเพิ่งตี
อะไร แบ็คแพ็คบอกทำให้ซิริอ่าน
ทำไมชื่อนี่มันตึงยังวะซ่า โคตรตึงอ่ะ
ดีโอแต่โดน
เอาซ่าไปทำเขาทำไมเอาไอชื่อนี่อะไรเนี่ย
อ้าว
โดนฆ่า
ไอ้เหี้ยปืนพิษมันเสิงกูไอ้เหี้ย เฮ้ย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  โอ้โห
เฮ้ยโป ซ่าหนี
โอ้โหกลาง stream แบบนี้นี่ไม่ทันแล้วอ่ะ
โอ้จริงๆใช่ไหมเนี่ย
ก็ดูดิ
นั่นซ่าหนีทันโอเค โประวัง
ไหนไหน
อืม
มันจะเอากูต่อ
กูตาย
รอบที่สี่
ตัวไหนไอหมาเนี่ยน่ะ
เออ
โอเคกูรอด กูรอด ลงมาใต้คาเฟ่กูรอดเฮ้ยมันวาร์ปยิงกูยิงไม่โดนดิโอเคเรียบร้อย
กูเสียไป21,000วันนี้กูเสียไป80,000แล้วไอ้เหี้ยวันเนี้ย เมื่อเช้าก็โดนลุมไอ้เหี้ยวันนี้ก็เสียไปอีก ยอด 80,000แอดมินก็ทำเหี้ยไม่ทำเหี้ยสักอย่างไอ้สัตว์ โปรก็มีเต็มเซิร์ฟ โปรมีเกือบเซิร์ฟเลยไม่ทำเหี้ยสักอย่างแอดมิน
ออกมาแล้วมันออก
แป้ง อ่ะ ใช่ขอให้แม่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งครับขอบคุณครับ อันนี้ใครเนี่ย โอ้ออกมาอีกทีดิมโดนกูเซิงแน่ มันชื่ออะไรอ่ะ จำชื่อมันได้ปะซ่าแต่มึง stream อยู่นี่
เอออีกแล้ว
ตายตาย
เฮ้ยผมได้เป็นเพื่อนกับคนดังอ่ะ รู้สึกดีว่ะ ผมได้เป็นเพื่อนกับคนดังอ่ะรู้สึกดีมากเลยอ่ะ ใช่ปะโฟ
ใครอ่ะ
นายรู้สึกดีนายรู้สึกดีเหมือนเราปะได้เป็นเพื่อนกับคนดัง
ใช่ใช่
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
แล้วเราก็จะเกาะเขาดัง แบบหน้าด้าน อ้าวไอ้เชี่ยนี่
แต่ถ้าเราหนังเราก็เริ่มทำคอนเทนต์แบบนี้ทรยศแบบไอ้ไก่ซันแล้วที่ชอบจัดฉากแบบดูดีแล้วโดนลูกแคนหักหลังเปล่าหรอกไม่มี เป็นการจัดฉากทั้งหมดเลย
และซ่าก็โดนหักหลัง ทำคลิปแบบนั้น บอกเลยคนดูเยอะทัวร์ลง
คนดูเยอะแล้วถ้าคนที่ศรัทธาในตัวจานมากจริงๆเราสองคนจะถูกด่า
เฮ้ยใครอ่ะ
ไอเบคอนไอเบคอน
ใครอ่ะ
6 ล้านเข้ามากูขอนะ
เบคอน
ใครอ่ะ
จะเอาค่าหัวคืนดิเหี้ยหายไป80,000แล้ววันนี้เนี่ย
เอามาลินกูป่ะ อันนี้ใครเนี่ยขอโทษ ไอ้เช่นนี่มึงอยากโดนกูเล่นเปล่า เอาเปล่า พีซบอนตี้ อ้าวโฟ โหสึนามิแม่งโคตรแรงเลยรอเลือดกูสักครึ่งหลอดเลย
<laughs>
ไอ้เช่นนี่ค่าหัวเท่าไหร่
อ้าว อ้าว
คนหนา
2.7
เจ็ดกวนส้นตีนโอ้ดูดิไอ้เหี้ยทำไมวันนี้ต้องเจอแต่เหี้ยอะไรแบบนี้ด้วยวะ แม่งไม่โดนลุมก็โดนโปรไอ้เหี้ย กูเสียเพราะโปรไป140,000แล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
แล้วไอ้2.7
ไม่ 160,000วันนี้กูไม่กูเสียเพราะโปรไป
ไอ้เช่นไม่นี่เขาเซฟไปแล้ว
ใช่ กูเสียเพราะโปรไป140,000ใช่กูเสียเพราะโปรไป140,000
โอ้โหเสียพอโปร140,000
กูเสียเพราะลุมเป็นล้านเลยไอ้เหี้ยเพราะพวกลุมเนี่ย
มันไม่ reset เรา reset ซิว เอา
ไปฝึกเล่นมารีนดีกว่าวะ
อ่ะ โอ้มันจะปิงอะไรขนาดนั้นวะ
อ้าวออนอยู่มา
เอา
ปัญหาชีวิต
เป็นเหี้ย
โอ้โหแรงนั้นอะเอาแรงนั้นอะ แรงนั้นอะ
นี่เป็นเหี้ยอะไร
โคตรแรงอะโคตรแรงอะ
ใช่ ขาไฟโคตรแรงเลยเว้ย ขอบคุณมากเพื่อน
พี่โมขาไฟไม่ได้แรงอะไรหรอกเหมือนกับขาพลาสติก
แม่งนานกว่านี่อีกนานกว่า
นี่มานี่
ครับ
Superhuman อะ
นี่มานี่
แถมแรงกว่าด้วย
เดะแถม skill แม่งดีกว่าด้วย
เออ แม่งตึง
กูไม่แคร์ค่าหัวมาอยู่แล้วเว้ย กูลากคือถ้ากูเสียกูก็ลากขึ้นมาใหม่แค่เนี้ย
โดยการฟาร์ม
แถมขึ้นไม่ยากด้วย แถมขึ้นไม่ยากด้วยค่าหัวมารีน ใช่ ป่ะโฟ
ก็แค่ฟาร์มตัง
เหมือนขึ้นไวกว่านี่เลยค่าหัวจนสลัดอีก
ไว้ทั้งหมดฟาร์มตังเรื่อยๆไม่ต้องคิดอะไรมากถ้าลามารีน่ะก็ฟาร์มตังไปเรื่อยๆนั่นแหละ
ได้ ต้ามา
เฮียปิงตั้ง300 400 600 แล้วเนี่ย
แต่แม่งมีไอ้พวกไอ้ เชี่ยนี่แหละซ่าไอ้เชี่ยนี่แหละมังกรเนี่ยแหละ เอาเลย
ไม่ปิง
เลยโฟเอาเลย
อ้าวแม่ง
เอาหนีอีกเอา อาซ่ามาเอาข้าหัวกูก่อนนะ
ท่อไหวเฮีย
อ๋อแม่งกูขี้เกียจตามแล้วพวกนี้
เออเซิร์ฟเน็ตปัญญาอ่อนเฮีย 3BB เนี่ย
สวย เอาค้าง เอ้ากูนึกว่ามึงใช้ทู
ก็ถูกไงก็ถูก 3BB ไง
ใช่
มัน
ของกู
เน็ตต้อง
มารวม
ทูเลยอ่ะ
กันนานแล้วเพื่อน
3BB
อ้าวเขาจับมือกันเหรอ
เออเขาจับมือกันนานแล้ว
อ้าวเหรอกูเพิ่งรู้ เฮ้ยสวย กูอยากแก้
นั่นแหละอ๋อที่นั้น
เอามาได้ฟอ เอาเลยนั่นน่ะ จับ
เอือกระเด็น
ได้ค่าหัวมาเท่าไหร่มึงเอาคืนไป
โอ้โหแล้วดู
เอากลับมาให้หมด
โอ้ จบละ
โอ้ขึ้นหนีอย่างนี้
นี้ที่หายเลย
อะไรอะไร11 ล้านจุดๆอะไร
คนดูรัก
รอไหม
รับ
ขอแอลเราได้เข้า
เอาล่ะ
quest
เสียงขอแอลนะเข้า
เฮ้ย
ขอโทษครับ
มึงทำอะไร11 ล้านวะออย
รับ quest
ไม่ได้ทำ
รับ quest บอสบอสเกิดแล้ว
อ๋อ
บอสเกิดแล้วเหรอ
อย่า อย่าทำนะเว้ย 11 ล้านคนดู
บอสเกิดแล้ว
ใช่เป็น
ไม่ได้ทำ
คนในอาเชโน
ไม่ทำ ไม่ใช่ไม่ใช่ถามไม่ใช่ถามไม่ใช่
คนเดียว
โฟ
ถามดิ
วันนี้กูไปตบไอ้นี่มาโฟวันนี้กูไปตบไอ้ไก่ไอ้นี่ไอ้อะไรวะ
เราไม่ได้ทำอะไรเลย ทำ report อยู่
ไอ้หมานั่นมามันมา1-1ด้วยมันมาท้า1-1 ด้วย
โฟ แล้วเปล่า
เลยตอนแรกอะแพ้
ตัวข้างหัวแล้วเปล่า
ให้คนในแคนมัน ก็เลยและหลังจากนั้นก็เลยเอาจริงกับไอ้
มามา
เราไม่ได้เราให้ค่าหัวเราให้ค่าหัวมีออยไปแล้วไงมันยังไม่ได้
หมา
ได้แล้ว
เฮ้ยจะให้ไทยแลนด์มาไอ้อ้วนแดงมาได้เวลาเสริงกลับแล้วหลังจากเมื่อวานแม่งต่อยตอนกูแต่งตัวอยู่แม่งกูเสียไป20,000แม่งคนดูเราเล่นอะไรไม่รู้เรื่อง
ใครนะ
กูยืนแต่งตัวอยู่มาต่อยกูเฉย
โอ้ ไอแดง เอาเลย
เอาไว้เอา
เอาเลยโฟเอาเลย
ตัวขอเอา ขอ
สวย
หลังจากเมื่อวานเล่นไม่รู้เรื่องไว้
แตก
เล่นกูเสียไป20,000
ไอ้เชี่ย โคตรเทพอะโฟคอมโบนายโหดมากเลย เอาไลท์ไปเลย
ไลยากามิอ่ะ
อืม
อ่ะเสร็จกู
นี่นานๆทีกูจะเสีย และเสียทีแม่งเสียอย่างเยอะ
แม่งหนีขึ้นฟ้าอีกแล้ว
อยู่ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ ระเบื่อใช่ไหมโฟ
มาเก็บมารีนมารับ quest โจรดีกว่า
โฟนายตีโฟ โฟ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  ตีเรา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 
ไม่เราไม่ได้เราให้ค่าหัวโจรออยไปเอ้ยเราให้ค่าหัว
ลองดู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 
ขอ
แม่ยี่
ไม่ได้
โหทำไมเน็ตทูมันกากขนาดนี้
จำไม่ได้แล้วว่าให้ไปวันไหน
คนขอ
ไม่เราให้ออยเราให้ออย
อ๋อเออใช่ว่ะตอนนั้นนายให้เรา
ทำไมเน็ตทูมันกากขนาดนี้
เนี่ยเน็ตโทรไปไงปัญญาอ่อน
แป้งปิง 2,000ในเหี้ย
ไม่ต้องขอบคุณฉันดี
เน็ตต้อง
3,000แล้วเนี่ย5,000แล้ว แล้วก็ลงมา1,900
ก็เลยดูปิงนะ ALTF4 ป่ะ ถ้าจำไม่ผิด
ฮะ
ALTF4 ป่ะโฟไปล่าข้างหัวดีกว่า เราไปล่าข้างหัวกัน ไอ้เชี่ยของโต้แม่งสเปคเท่าไหร่วะไอ้เชี่ยปรับเต็มขีดแม่งยังไม่แหลกเลยอะ ว่าเห็นว่าซ่าเห็นว่า ไม่แหลกเลย
อืม
สักนิด อันนี้คอมใหม่กูปรับเต็มขีดแหลกที่หายเลยใน ZO อ่ะ
ไอเกมแค่นั้นเล่นแม่งเปิดเอฟเฟกต์นี่โอ้
แม่งแหลกแหลกสัสๆเลยอ่ะแบบ
เออลาอีกแล้ว
แม่ง มันไม่ได้แหลกสัสๆแต่มันไอเนี่ยมันกระตุกนั่นแหละแต่ใน Blox Fruits แค่นิดเดียวเอง ไม่เท่าไหร่แต่ปรับได้ประมาณ4มากกว่า5เนี่ยตอนนี้กูปรับ
ทำไมคนก็เปิดเอฟเฟกต์กันเยอะแล้วทำไมเราไม่ได้เปิดเลยอยากเปิดมั่งแล้ว แต่เปิดแล้วแต่ความกลัวแบบระเบิดบึ้มอัดหน้าแบบจ๋าไม่เอาไม่กล้า
ลืมอ่านคอมเมนต์
ต้องเล่นแบบเป็นเวลาแล้วว่ะ
เดี๋ยวผมเปิดไม่ใช่ตอนนี้นะ ช่วงนี้ก็มีสอบนะครับ ก็เลยอาจจะแบบลาค่าหัวไม่ได้
ตายไหมวะ
โอ้ไม่
ไม่ตาย
เต็ม
โดน
พิกัดนะ
นี่แหละ
มีสอบ
เราจะไม่ทำให้คนแตกตื่นนะออยเราจะไม่ทำให้คนแตกตื่น
โอเคเราจะไม่ทำให้คนแตกตื่นแต่อย่างใด
เราไปเปลี่ยนเป็นโจร
อ้าวแต่กูทำให้คนแตกตื่นไปแล้วอะ
<laughs> นี่ไม่แจ้งเตือน
ฮ่า60 fps อะเคยเจอเปล่า
ถ้าเข้าไปช่วยนี่มันจะร้องสองหูไหม
ไม่หรอกมั้ง
Teleport fail ต้องกากขนาดไหนเนี่ย
อ้าวแม่งมันไม่ได้โดนดูดลงพื้น
แปลงร่างเป็นมัง
ออยมาเร็วออยออยออย
กร
เอ้ยจับไม่โดนปึ๊บจับ
สวัสดี
แตกสวย 16Y
16 วาย
เอ้ยว่าจะสแปม
อ้าวเขาบอกว่าว้าวสุดยอดไปเลย
อ้าวไอ้แก่ ไอ้แก่16 ขวบ
เอาออกไปแล้ว
รับไม่ได้กับการ
ไอ้นั่น
มันเสิร์ฟ
จ้ะ
ไอ้แก่16 ขวบ ไอ้เท่า
ไอ้แก่16 ขวบแม่งก็แค่โดนเสิร์ฟแค่นี้ทำใจไม่ได้อีกเลย
ไอ้ตัวเนี้ย
เอาหัวมาลีนฟรีแล้วนะ
เนี่ยเหนือตรงเนี้ย
เอาไปกินอะไรก็ไม่ได้ด้วย
เอาค่าหัวมัน500,000เลยจะได้ไหมในตัวนั้น
คนเยอะจังวะ
โอ้โห ไอ้เชี่ยไอ้พวกเชี่ยนี่โดนมาลินไอ้นั่นฆ่าไปหมดแล้วอะ ก็คิดว่าลืมเปิดฮาคิแม่งตีไอ้พวกนี้ไม่เข้าเลย
ละ
ได้เวลาไปเซิร์งไอ้นั่นแล้ว
เดี๋ยว พักอ่ะ
ให้รอนให้รอนเอาให้รอนสิรอนจะฟาร์ม ไอ้ตัวเนี้ยจะฟาร์ม
ออยลองไปดูเกาะลงดันไหม
โอ้ตอนนี้เราเจอคนคนหนึ่งละ
เอาไป
2,200,000
เอาเลยเอา no reward
ใช่ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
ได้เวลน้อยก็ได้
จอใหญ่แล้วเล่นลำบากมากเลย
เวลน้อยฆ่าเราได้นะ ใช่จะได้น้อย
เอาตีสิ ตี
ได้4,000เอง ถ้าเวลประมาณไอ้บอยไอ้บอยตอนนี้รหัสไรคีราเวลเท่าไหร่ละ
1272
ไอ้เชี่ยทำไมจอกูมัน generate ไม่ทันวะกูปรับภาพกี่ขีดเนี่ย
ออยมาเจอผลออยมา
ไอ้เชี่ย
ออยเจอผลอยู่กินบีด
ผลอะไร
แข็ง
โอ้ไอ้เหี้ยผลอย่างดี
ไม่ได้ ไม่ได้มีคนตอบไปด้วยขึ้นแล้วดู BloxFruit อะไรอย่าง
โอ้ยเค
โอ้เรื่องอะไร
นี่ไง
เลิกอะไร
1,000
เยเค
ใหม่อ่ะ
ปิง1,000
เอาเน็ตรูด
โอ้อย่างนี้ต้อง มันดีกว่าว่าผลน้ำแข็งสามารถสร้างพื้นน้ำแข็งได้หรือเปล่า
เน็ตรูด
โหเยเค
เน็ตโรบอทใช่ไหม
เฮ้ยเจ้าทะเล ว้าว
เจ้าทะเล เจ้าทะเล
เฮ้ยอันนี้เรามีโอกาสได้
รับ เจ้า แล้ว
Fist of Darkness
ชื่ออะไรนะ
แต่ไม่ได้หรอก
อินเทอร์เน็ตโรบอท ใช่ไหม
พี่ชื่อซ่านะน้อง
พี่ชื่อบอย
อินเทอร์เน็ตโลกใช่ไหม
ใช่
เน็ตรูดอ่ะ
ส่วนพี่ที่ช่วยฟาร์มชื่อโฟใช่ไหม
พี่โฟเขาช่วยน้องฟังน้องน้องพูดกับเขาเขาว่าส่วนพี่ชื่อบอยเนี่ยเป็นเลยไก่บอยพี่ไม่ถือ
เอาไอ้เอ้ย
ใช่พูดเลยไก่บอย
ลาดน่อง
ไก่บอยพี่เขาไม่ถือหรอกใช่ไหมใช่ไหมพี่บอย
พี่ลาดน่อง
ให้ไก่บอยอ่ะ
อ้อมจ้า
น้องนะไม่เป็นไรแต่
ขอผลหน่อยครับไม่มีครับไม่มีให้
นายออยอย่า
ส่วนคนที่กำลัง stream นี่อยู่ชื่อออย
เอ้า
เรียกพี่ว่าไก่บอยได้เลยพี่ไม่ถือไม่พี่บอยหรอก
ใช่ไหม ออยเป็นคนที่หล่อมากเนาะเนาะ
โบ นี่นะ
ส่วนพี่ชื่อซ่านะ
คนที่ชื่อซาเนี่ยโคตรหล่ออะเนาะ เนาะ
เออแน่นอนเนาะเออ กูเนี่ยคนหล่อ
ชื่อ คนชื่อบอยแบบไม่อยากจะคุยนะอืม
น้องไอ้แต่กูของกูนี่
ไม่เท่าไหร่
ชื่อ
ไม่ได้ครึ่งของกูนะ <laughs> หยอกหยอกหยอก
โคตรดองหยอกหยอกหยอกไม่งอนนะไม่งอน
พี่บอยไม่งอนนะ
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยแรงแรงแรง
เบาเบาเบา
โอ้โห
เฮ้ยเจอ
สู้กับไอ้นี่โคตรตึงอ่ะโฟสู้กับไอ้นี่โคตรตึงเลย
บอยอยู่เกาะใหม่
ทำไมถึงมีคนชอบใช้ combo ชิซุยโบราณกันนะ
มาละมาละครับ กับ
คอมโบแบบไหน
combo ที่นายใช้อ่ะที่แบบว่าใช้คาบูชาแล้วก็ X ชิซุย Z ชิซุยอ่ะ
ใช่นะแต่เราก็ไม่ได้ใช้แบบนั้นบ่อยนะส่วนใหญ่ถ้า
และเอามาดู
PVP จะไม่ค่อยใช้แบบนั้นเพราะคาบูชามันจะไม่ค่อยโดน จะใช้ C Super Human แล้วก็ Z ชูซุยแล้วก็
เอ้ารับผิด
X
quest จบแล้วตีเจลมี่ไป
เย่
เปิดปะ
โอเคไปเปลี่ยนเซิร์ฟกันโฟ
เปิด
เฮ้ยเออลืมไปฆ่าคนเวลน้อยก็ได้
เข้าอะไร
หน่อย
ค่าหัวกันตายซะมึงอ่ะ
วะเข้าไม่ได้อ่ะ
รอ in combat ก่อน
มาฆ่าผม บอกช้าไปหนู เฮ้ยฆ่าคนเว
ท็อกซิก
อะไรอ่ะ
ลน้อยก็ได้ค่าหัวนะครับทุกคน ใช่ฆ่าคนเวลน้อยก็ได้ค่าหัว แต่แค่มันได้น้อย
อย่าไปเชื่อมันไอ้ซ่ามันขี้โม้นะฮะมันอย่าไปเชื่อฮะอย่าไปเชื่อ ต้องเชื่อออยนี่
อ้าวก็คุณคือซ่าไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่เราคือใต้
ที่ช่วยผมฟาร์มแอดมาก็ได้นะครับ
อะไรมึงปิดฟรีแต่มึงจะเซิงกับกูไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนหรือเปล่า
มึงบ้าหรือเปล่าไอ้ชาย
เอาออกเซิร์ฟ
ก็คนมันปัญญาอ่อนนะ
โอ้โหเซิร์ฟนี้โคตร ping เลยดูท่าจะมีโปรนั่นไงชัดเจนเลยโปรเอ้ยโปรคาถาแย่เงาพันล่างนี่หว่า
เอาแล้ว พี่ผมไม่ได้ add ไม่ได้ add กับพี่พี่จะช่วยผมฟาร์มต่อไงอะ
โคตร lag เลยยัง lag อะเซิร์ฟนี้ยัง lag อะ
เข้ามาใหม่เข้ามาใหม่รอบหนึ่ง
ออยโดนแยกเงาพันล่างใส่
เฮ้ย
ไม่ได้
แม่งกูเข้าไปในคาเฟ่ปื้มเห็นแม่งแยกเงาฟันล่างอยู่
ทำไมคนมันแยกร่าง
ไม่มีเพื่อนกับพี่อะ
แยกกับคาเฟ่กัน
เข้ามาใหม่รอบหนึ่ง เฮ้ยเจิด
โอ้ในคอมไม่ได้อะเพราะไมค์มันไม่มีไมค์เราไม่มี
ที่ผมไม่มีเพื่อนพี่อะ
เฮ้ย
เข้า
ไม่เป็นไรน้องอย่าซี
รี รี reset อะ reset หน้าจอ แล้วก็นี่เข้ามาใหม่รอบหนึ่ง มีชื่อพี่อยู่
ชื่อว่า
เฮ้ย
เมื่อกี้ลืมแอด
พี่ชื่อว่าอะไร พี่ชื่ออะไร
เอาเจอ
หยุด
อยู่ดีๆก็เน็ตหลุด
ส่วนพี่ชื่อบอยนะโอ้โหซ่าเซิร์ฟนี้ใช่เลยเฮียเซิร์ฟเดิมซ่าอย่าล่าเซิร์ฟนี้อย่าล่าเซิร์ฟนี้
โอ้ยทำไมกระตุกกระตุก
มีโอ
เซิร์ฟนี้มีโปร
วะ
มึงมาดูที่คาเฟ่มึงจะรู้เลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แยกเงา
เน็ตหลุดอีกแล้วอะไรวะเฮ้ย
รู้สึกไม่ปลอดภัย
มึงดูดิเนี่ยแย่งเงาพันล่างเนี่ย
ไป
ตอนแรกกูก็คิดว่าแอดมินลงไอ้เหี้ยที่ไหนได้โปรไอ้เหี้ยแถมแม่งใส่เสื้อพิคัชชาด้วย
คนไทยไอ้
<laughs>
ทุเรศเลย
เหี้ยคนไทยมักจะใช้โปรเป็นอะไรกันฮะ เออกูไปเห็นคนอังกฤษ
ไม่เท่เลยว่ะไอ้เหี้ยคนไทยใช้โปรไม่เท่เลย
จ้าบเลยจ้าบเลย
กูไปเห็นคนอังกฤษใน TikTok อ่ะเขาใช้โปรเว้ย
นี่ต้องคนลาวใช้โปร
เขาไม่โดนแบน ไม่เห็นคนอังกฤษใช้โปรใน TikTok อ่ะคนติดตามอย่างเยอะ
ออยออยดูสิ นี่ตอนเราช่วยรหัส นิวบี้ของพี่บอยฟาร์มดูสินี่ เราได้จำนวนเงินเลขสุดสวยมา
อ๋อ ได้จำนวนเงิน
แล้วมั่นใจว่างวดนี้ต้องออกออยลองดูสิ
เลขอะไรเดี๋ยวแป๊บนะ รอบก่อน
1899988
โอ้
1899988
โหเลขสวยดี
1899988
โอ้โหจอยังใหญ่
แต่พี่บอยตีมอนอีกตัวเลยเผลอค่าไม่จำนวนเงินเลยคาดเคลื่อนถ้างวดนี้ไม่ออกขอให้รู้เป็นเพราะพี่บอย
โอ้โห
เออเพราะไอ้บอย
โดน อะไรวะเฮ้ย
ใจเย็นน้องน้องอาจจะต้อง reset คอม restart คอมใหม่
ไม่ใช่มันเข้ารหัสตัวเองไม่ได้
น้องน้อง น้อง
อ้าว
น้องรู้จัก
น้อง
น้องรู้จักโอเปล่าโอแดนโอแดนรู้จักเปล่า
เฮ้ยอย่าโฟไลฟ์อยู่ไลฟ์สดอยู่โฟ
ลืม
โฟไลฟ์สดอยู่เฮ้ย เฮ้ยเซมนี้หลักๆเหมือนกัน
ลืมลืม
อะไรเมื่อกี้คุยอะไรกัน
ไลฟ์สดอยู่นะโฟ
เมื่อกี้คุยอะไรกัน
เปล่า
ลืม
ไม่ดีเลยเลย
อย่า
โอ้โหชัดเจนเลยเซิร์ฟมีโปรอัพเก็บกล่อง โอ้เซิร์ฟมีโปรแน่ๆเลยไม่เอา ทำไมจะไปล่าเซิร์ฟไหนก็เจอแต่เซิร์ฟที่แม่งแบบ lag ๆ ping ๆที่มีโปรวะ
เนี่ยเซิร์ฟกู 2,000เนี่ยไอ้
ว่าปะ
เกมกากอะ
เหี้ย
โอ้ยปวดหัวเลยเฮ้ย
<laughs> เป็นไงล่ะกด skill ทีค้าง
อันนี้เขาไม่ได้โม้นะครับฟังจาก เสียงเขาอะมันก็รู้แล้วครับว่ามี ping เท่าไหร่
ไอ้สัตว์เอ้ย
<laughs> สุดยอด
จากที่เดาๆไม่ต่ำกว่า5,000
แม่ ง
เป็นไงล่ะ
โอ้ยกูนี่อยาก
มึงอย่าเพิ่งล่าตอนนี้ดิซ่า
ใครมันเป็นเหี้ยอะไรวะ
มึงไปล่า
การ
เฮ้ย
ตอน
stream หมุนอ่ะ
หุบปากไปนี้เหี้ย
อะไร
stream หมุน
เราไม่ดีเลยว่ะแม่งโดนโปไล่เซิงไม่โดนเซิงก็โดนลุมไอ้เหี้ยโอ้ สะถอยสะทนสะถุน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรายกพวกไปลุมกลับ
ดู
ใช่
โอ้โหไอ้เหี้ยมารีน่ะกูโคตรเครียดแค้นเลยแม่ง กูโดนมารีลุมเซิงตาย
มานั่ง
เฮ้ยเดี๋ยว
แม่งมาบอก
ทำไมมันอยู่อย่างนั้นวะ
เฮ้ยช็อปวัน
เฮ้ยกูว่าไม่ใช่ละ
1-1ตอนแรกก็1-1ด้วยกูปิงเว้ยกูก็เลยเกือบตายทีนี้กูบอกโอเค แต่คือกูไม่ตายกูบอก
โอ
I am ping ใช่ไหมพอไปรอบที่สองมันบอก
้ย เหี้ย
run easy หลังจากนั้นกูก็เลยแขนเลยเว้ยก็เลยเปิด god mode แล้วคือมันก็ ping นะเว้ย กูก็เลยฆ่ามัน
โอ้ God Mode โปรใช่ไหม
ใช่ใช่ยอม <laughs> กูก็เลยฆ่ากูจะฆ่ามันได้เลยเว้ยแล้วเพื่อนแม่งก็มาแม่งบอกว่าอะไรปะแม่งบอกให้เพื่อนมันหยุดเว้ยซึ่งแปลว่าถ้าเวลาเรา1-1แล้วเรากลัวแบบ แล้วแบบมีเพื่อนเรามาช่วยเราควรจะบอกให้มันหยุดแล้วเราก็หยุดด้วยใช่ไหมไอ้เช่นนี่แม่งวิ่งมาซัดกูเลยเว้ยวิ่งมาแบบยัด skill ยัด skill แล้วบอก easy ไอ้เหี้ยโคตรสะทุนหมา กูละแค้นไอ้เหี้ย แม่ง
มีดมาเข้าหัว
โอ้ ยเข้ารหัสไม่ได้เหี้ยอะไรวะ
ถ้ากู ping แม่งจะแพ้ ขนาดกู ping นั่นแหละ
แล้วก็โดนดึงออก
โหไอ้เชี่ยฮาคิสังเกตมึ
ไม่ได้แล้วไอ้
งฝึกยังไงวะฮาคิสังเกตเนี่ย
สัตว์
ใจเย็นน้อง
ไม่น้องเข้ารหัสตัวเองไม่ได้
ใช่ไงให้ใจเย็นๆ
มันเรียบร้อยแล้ว
ถ้าเข้าไม่ได้ลองกู้ด้วยอีเมลดู
เริ่มร้อนแล้ว
โอ้โหไอ้เชี่ยชัดเจนเลยไอ้เชี่ยนี่โปรแน่ๆ
ออยว่าที่ออยพูดว่าให้ใจเย็นๆใช่ไหม
ใช่ใจเย็น
เปิดเพลงนะ
อืมใช่การใจเย็นๆช่วยได้ทุกอย่าง
ใช่
แต่ไม่ทุกอย่าง
คุยกันก็ได้ มันก็แค่เรื่องปัญหา ไม่เอาธรรมะระงับอารมณ์แล้วใจเย็นๆเข้าไว้
เองอะไรวะ
คุกกี้เสียงคุก
รักติดฉันเพล
ไม่มันเป็น
ของเดอะสกาพี่
ใช้เวลาฆ่าแม่งนานมากเลยไอ้เหี้ย
เน็
ไอ้ชิ้นแม่งหนีแล้วก็หันกลับมาใช้ skill
ตอน stream อย่างกากเลยว่ะคนดู
กูเลยอย่างชอบ
โอ้โห แดก